สวัสดีชาวไซก้อยทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็ต้องเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณสำหรับพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ครับ ขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับ วันนี้ สาม คู่จะมาจากลีกรองในยุโรปทั้ง สาม คู่เลยโดยคู่แรกไปที่เวลาเที่ยงคืนตรงไปดูจูบิแลลีกฮอลแลนด์เพลย์ออฟเลกแรกนะครับจันจะเลื่อนชั้นนะครับโดยวันนี้ วี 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 เวโลครับจะเปิดบ้านเจอกับทางอาร์เมเรซิตี้โดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเวโลเอาชนะ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมกันครับ วี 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 เวโลเนี่ยชนะ สอง เสมอ สาม ไม่มีแพ้เลยนะครับ เกมล่าสุดเสมอทางวิลเลมทเวมา สอง ประตูต่อ สอง ครับ ส่วนทางอาร์เมเร่ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับ เกมล่าสุดเอาชนะไฮโดเฟนมา สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะฮะ วันนี้ วี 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 เวโลเนี่ยจะมีทางเลวีสมานส์นะครับปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางนิกเวเนมาครับส่วนทางอาร์เมเรซิตี้จะมีปาสคูครับเป็น playmaker maker นะครับหน้าเป้าจะใช้เป็นทางเยเรดี้นะครับฮิลเตอร์มันนะฮะก็ต้องบอกว่าวันนี้ วี บี เวโลเล่นในบ้านด้วยแถมทีมสมบูรณ์เต็มร้อยไม่มีตัวเจ็บตัวแบนเลยนะครับวันนี้เล่นในบ้านอย่างที่บอกใส่เต็มที่แน่นอนครับต้องมาเจอกับอาร์เมเรซิตี้ วันนี้น่าจะมาแบบรัดกุมสุดๆนะครับเพราะยังมีโอกาสกลับไปเล่นในบ้านอีกเกมหนึ่งแต่ว่าภาพรวมรวมต้องบอกว่าอาร์เมเร่เนี่ยดูเป็นรองพอสมควรนะครับยิ่งมองไปที่ head to head เนี่ย วี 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 เวโลดีกว่าเยอะนะครับเจอกัน ห้า เกมหลังสุดเนี่ยเป็นทาง วี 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 เวโลชนะทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นดูแล้วไม่น่าจะพลาดครับเล่นในบ้านด้วยน่าจะกุมความได้เปรียบไปก่อนก่อนจะไปเยือนบ้านของอาร์เมเร่เนี่ย วี วีโลน่าจะเปิดบ้านเอาชนะอาร์เมเรซิตี้ได้ก่อน สอง ประตูต่อหนึ่งก่อนไปลุ้นเกมต่อไปนะครับคู่ที่ สอง เราไปที่ซูเปอร์ลีกาเดนมาร์กเพลย์ออฟจะไปเล่นทั่วยุโรปนะฮะในเวลาเที่ยงคืนตรงเหมือนกันครับไปดูแรนเดอร์สครับทีมอันดับ ห้า วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอาร์ฮุสทีมอันดับ สี่ ครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมกันนะครับแรนเดอร์ไม่ค่อยดีเลยครับเป็นการชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ ครับเกมล่าสุดแพ้นอตเยลันมา สาม ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางอาร์ฮุสชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดแพ้โคเปนเฮเกนมา สี่ ประตูต่อ สาม ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับโอ้เรนเดอร์วันนี้ตรงกลางจะมีทางแมตต์อิงการ์ดนะครับโดยตัวก้าหน้าตัวเป้าจะเป็นทางสตีเฟนโอดี้ครับส่วนทางอาร์ฮุสจะมีเควินยาคอบนะครับเป็น playmaker โดยหน้าเป้าแพทริกมอร์เตนเซนกองหน้าตัวเก่งของพวกเขาครับก็จะบอกว่าแรนเดอร์สดูเป็นรองทั้งอันดับแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะฮะตอนนี้ต้องบอกอย่างนั้นเลยความหวังต้องบอกว่า จะไปเล่นบอลยุโรปต้องบอกว่าเลิกคิดไปได้เลยก็ได้นะครับดูจากผลงานในปัจจุบันส่วนทางอาร์ฮุสเนี่ยภาพรวมดูดีกว่าชัดเจนนะครับและยังมีความหวังจะไปเล่นบอลยุโรปเพราะว่าเขายังต้องบี้กับทางวีบอกอยู่นะครับ ว่าใครจะมีโอกาสไปเล่นในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์เพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้อาร์ฮุสแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแต่ฟอร์มดีกว่าเยอะแล้วก็ แรงจูงใจในการเล่นวันนี้มีสูงกว่าทางแรนเดอร์สที่หมดหวังไปแล้วแน่นอนวันนี้ผมมองว่าอาร์ฮุสจะทำได้ด้วยการบุกไปเอาชนะแรนเดอร์สได้เลยถึงบ้าน สอง ประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายไปที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับไปดูอันการาคูคูครับทีมอันดับ สิบสอง วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางกาลาตาสรายทีมจ่าฝูงครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางกาลาตาสรายเอาชนะ สอง ประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับอันการาคูคูเนี่ยชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับเกมล่าสุดเอาชนะอิสตันบูลบาซักเซฮีมา สอง ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางกาลาตาสรายเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับเกมล่าสุดเอาชนะชีวาสปอร์มา สบายๆเหมือนกันครับสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับอันการาคูนี่ตรงกลางจะมีทางเอมเรคิลินส์นะฮะแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางอาลีโซครับกองหน้าตัวเก๋าส่วนทางกาลาตาสรายจะมีดริสเมอร์เทนครับลากเลื้อยริมเส้นครับโดยหน้าเป้าจะเป็นกองหน้าตัวเก่งอย่างทางมอโรอีกาดีครับก็ต้องบอกว่าอันการากูคูอยู่ในช่วงฝืดสนิทในลีกเสมอมาสามเกมติดๆวันนี้แม้จะเล่นในบ้านแต่ผมมองไม่ได้เปรียบทางกาลาตาสรายเลยครับเพราะว่ากาลาตาสรายอยู่ตรงข้ามเลยนะครับชนะมาสามเกมติดแบบคลีนชีทไม่เสียประตูเลยนะครับแล้วก็เล่นเกมเยือนก็เล่นได้ค่อนข้างดีชนะมาสองจากสามเกมหลังสุดดูแล้ววันนี้ไม่น่าจะพลาดครับหนึ่งมีแน่ผมมองว่าต้องมาลุ้นกันว่ากาลาตาสรายจะมีเม็ดที่สองหรือเปล่าแต่ผมมองว่ามาแน่ครับกาลาตาสรายจะบุกเอาชนะอันการากูคูได้เลยถึงบ้านสองประตูต่อศูนย์ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่จูบิลาลีกฮอลแลนด์ครับเพลย์ออฟเลื่อนชั้นเกมแรกครับ วี วี เวเบโลนะจะเปิดบ้านเอาชนะอัลเมเรซิตี้สองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองที่ซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กเพลย์ออฟไปเล่นในถ้วยยุโรปแรนเดอร์สครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางอาร์ฮุส หนึ่งสอง และคู่สุดท้ายครับที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกจะเป็นทางอันการากูคูเปิดบ้านแพ้กับทางกาลาตาสรายศูนย์ประตูต่อสองครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ